ือว่าช่วยโอกาสที่จะแซงเมืองทองเพราะว่าทางเมืองทองก็ยังยอดเยี่ยมนะครับแต่สมัยยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับไทเต้นยิงลักไก่ครับบอลด่งแล้วจมุดใต้คานโอโ้โหต้องปัดเลยครับกิติพง์ลูกนี้น้ําหนักได้จริงๆด้วยนะครับกำลังจะหยดลงใต้คานอยู่แล้วโอ้โหนี่ดีที่ว่ายังออกมาไม่ไกลเกินจากเส้นประตูนะครับกิติพงไปยืนเลยเส้นกรอบหกหลาของตัวเองมาแค่ ไม่เยอะเขาไหล่ครับ9-29แล้วสซนเท่นโอ้สวยจังหวะนี้เล่นลักไก่เลยครับโอ้โหต้องมาโดนฟรีคิกลูกนี้อีกครับสิวกรยิงเลยนะครับเสาแรกกิติพงศ์รับไม่อยู่โดนซ้ำไม่เข้าับโอ้โหมาสุริยาสิงมุ้ยครับมาหวดลูกนี้ก็หลุดกรอบแล้วหดขวาครับเรียมมาครับยิงขวานะครับโอ้บอลมุดรับยากครับตกพื้นก่อนด้วยก็เลยซองแตกเลยครับกิติพงศ์ แล้วสุริยาถึงบอลจังหวะ2เร็วมากๆแต่ว่ามุมตรงนั้นแนทบไม่มีแล้วนะครับยิงผ่านกีตพงศ์ไปได้ก็จริงแต่บอลออกหลังนะครับต่อมาริโอด้านซายว่างอยู่แต่ยิงเองโอ้โหไม่เข้ากรอบครับเฉียดเสาไปครับมาริโอ้ยูโรฟสกี้าจากโจโจ้ครับดึงเข้าซ้ายแล้วก็โอ้โหกะกดเสาทางซ้ายมือของประสิทธิ์เลยแต่ว่ากลายเป็นหักข้อเยอะไปนิดเดียวครับเนี่ยหักเยอะไปหน่อย คือไม่เลือกไหลเพราะว่าเห็นช่องเปิดแบบนี้นะครับไหลออกไปให้กับมิลานบูบาโลมิลานสับหลอกสับหลอกแล้วยึกยักอยู่ไม่มีเพื่อนเติมด้วยไหลเข้ากลางเอาล้วสกัดไม่คัดตวัดยิงว่งนี้ติดบล็อกแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โหขึ้นนำไปแล้วครับ b ีซเทโรศาสนาครับจากพิธิวัดโอ้โหปรินไปปรินมาไม่พ้นทางนักเตะของบีครับเอาจนได้ พิวัตรสุขจิตคำารุนนะครับกับประตูให้เจ้าบ้านนำก่อน1 0่นฝากไป,ปที่มิลานบูเบโรครับโยกโยกแบนค็อกมาซ้อนถึง2คนนะครับแล้วแกมูนไปมูนมาหาช่องเปิดทะลุเข้ามาจนได้น,นะครับจังหวะเปิดเนี่ยพิธิวัตรเหลือบนำหน้าด้วยนะครับดูจากภาพช้ามะะัก็ดูแต่ว่าคือกองหลังเนี่ยสกัดก่อนโอ้สตอตกัดก่อนก็เป็นเนพล์นะครับพารุ่งเล่นก่อนเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ตัวที่มาเล่นทีหลังอย่างพิธิวัตรเขาจะไม่ล้ำแล้วใช่ครับไปกับนพพลครับนพพลปีเตอร์ไฟหวางเข้าในในกรอบแล้วมาเขาทางมาริโอไหลต่อมาโจโจเน่งๆเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อนหนึ่งแล้ว,ว,ว,ลวโอ้โหนิ่งจริงๆครับมาริโอที่ไหลให้กับโจโจ้ถวายผ่านเลยครับโอ้แล้วดูแอคชั่นของมาริโอมาเนียนจริงๆครับยือ้อกเย็นสุดๆทั้งคนจ่ายทั้งคนยิงเลยนะครับ ได้แล้วจบบังหวะสกัดมาแล้วบอลแป๊กไม่ไปไหนนะครับง้างหลอกว่าจริงแล้วก็นี่นครับจ่ายยัดเข้าเท้าโจโจ้ไปเลยมีเวลาเยอะครับจับทีหนึ่งแล้วกแปรบอลเข้าไปนี่พือที่หน้า,าประตูแทบจะโล่งหมดแล้วนะครับยิงได้แล้วครับโจโจโ้ลูกที่13แต่ฤดูกาลนี้ก็เป็น ราศดรสูงสุดของทีแมแบ็คคอกเท่ากับดราก้อนบอสโควิสแมนมาที่โจโจ้ครับข้างในมีรออยู่สาโจโจ้ยิงเองปันประสิทธิ์ปัดมาแล้วสุริยาเตะสกัดโอ้โหไม่เสียเตะพุ่มด้วยเพราะว่าไปโดนมาชนาออกจังหวะของเกมตอนนี้ก็กลายว่าพอแบ็คคอกตีเสมอได้ก็คึกขึ้นมาเลยนะครับมีช่องที่พยายามจะเล็งไปทางเสาไกลแต่ว่ามันยังไม่หนีมือประสิทธิ์ได้มากพอนะครับลูกนี้ก็เซฟได้เยี่ยมด้วย จังหวะของบาเชน่าที่ตามเข้ามาก็ช้ากว่าสราวุนะครับภายครึ่งแรกบรอลเข้ามาในกรอบขึ้นรับรับหลุดมือแล้วมองกระจอกทีก่วิ่ไปติดผ่านทุกวักทิงออกมาจากเส้นได้ครับบอลข้าไปแล้วครับเอา้าพูดสินชี้ว่าข้าไปแล้วครับปีสีขึ้นนำอีกครั้ส บอลยาตรงนี้รับแล้วหลุดมือพยายามจะคว้าให้ติดมือนะครับรับหลุดโดนมงกลับมาแล้วบอลกระดอนหลายต่อแล้วเกินชนตัวพาดุพงก่อนแล้วก็ในจังหวะที่กิติพงศ์จะกลับไปประจำตำแหน่งอ่ะบอลมันย้อนกลับไปกระดอนใส่ตัวเขาเด้งไปสองสามต่อสุดท้ายเนี่ยมันข้ามเส้นไปแล้วนะครับ <c oughs> พยายามท <c oughs> ี่จะ พักลูกจากกลางอากาศออกมาแต่ก็ข้ามไปเต็มบายเรียบร้อยครับเป็นเจ้าบ้านครับบีซีเทโรในประตูน Bangkok, ําแบงค์ขอกไนเต็ดอีกครั้งเป็น2ประตูต่อหนึน่งอุตสินก็เปล่าจบครึ่งแรกนะครับบีซีเทโรศาสนาขึ้นนำแบงค์ขอกไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งครับโจ,โจโจนาที36แล้วก็ในช่วงก่อนจะจบครึ่งแรกแค่นาทีเดียวนะครับมีความแข็งแกร่งมากทีเดียวโดยเฉพาะเนี่ยครับจังหวะขันหลังบางเลยแล้วตอกซดต่อมาสุริยาสิงห์มวยไม่เข้ากรอบครับคัสทิ้งต่อยสุริยาแล้วแตกเข้าซ้ายสวยมากเลยครับ โยกหนีแอนโทนีเข้ามาแล้วเปิดมุมแค่ตัวเองได้ลุ้นแต่ว่าหลุดเสาแรกออกไปหนีอภิเชตให้เข้าในโจโจ้ครองกับมาแล้วมาริโอโดนปะทะพุทธินชี้ไปทีจุดโทษครับ้มาริโอยูรอฟสกี้เรียกจุดโทษให้กับแบงคอกได้ครับหลังจากเล่นครึ่งหลังมาเกือบ8นาที ริ่มจากบอสโควิดจ่ายยัดเข้าไปให้โจโจแล้วชิงจังหวะเดียวคืนกลับมาที่มาริโอนะครับในจังหวะที่เข้าหาบอลพร้อมๆกันแล้วเป็นมาริโอที่งัดบอลหนีสุริยาไปได้ก่อนนะครับสำคัญสำหรับแบงคอกครับชอบยิงตอนประตูเผลอเลยครับโจโจเนี่ยครับตาบุตรสินเปล่าก็คือก้าวเดี๋ยวยิงได้เลยแปลูกนี้เข้าไปครับโอ้โหโจโจเลือดเย็นจริงๆ ลูกสาคัญแบบนี้ก็ยิงแบบทั้งท,งทังที่ประสิทธิ์เองก,ก็รู้นะครับก็รู้ว่าเขาเขามีลูกแบบนี้อยู่แล้วแต่แปรฉีกบอลเรียดแล้วก็น้ําหนักดีพอที่จะหาบบอลผ่านเส้นประตูเข้าไปได้ก่อนจะเป็นเซฟของประสิทธิ์นะครับถือว่าเป็นตัะแต่ที่มีลีลาการยิงลูกจุดโทษที เชนุตานเล็งแล้วเปิดครับเสาแรกมีตัวชอบโค้งตรงนี้ไม่เข้าแล้วโอ้โหลูคัสกิคิวิชมาหน้าดุเหลือเกินวิ่งเข้าหาบอลได้ดีมากนะครับโอบตัดหน้าได้ก่อนนิดหนึ่งแล้วโดนหนาไปหน่อยเดียวครับมุมมีด้วยครับที่เสาแรกเดี๋ยวผมต้องขวาด้วยเหมือนกันโอ้โฉบมาตัดหน้าหม่งได้ก่อนมิก้ามิก้ารอบอลอยู่นะครับแต่กลายเป็นว่าโอ้โหลูคัสกิคิวิชที่วิ่งเข้ามาก่อน การแจวบอลได้แม่นมากๆนะครับพยายามจะตั้งเกมขึ้นไปโดนชกประมามิลานมลโมโรเปิดที่เสาได้อีกแล้วครับโอ้โหก็ยังหลุดกรอบอยู่เหมือนเดิมเนีน้ยีคิวบิชอีกแล้วเกม2เกมครับมาริโอวางโดมาโจ,โจโจคนเดียวมุ่งย้อนแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โหแฮตทริกครับเจซี่จอนอุลวานแน่โอ้โหขึ้นนำเป็นครั้งแรกครับแบงค์ข้เกมนี้นาที75โอ้โหแล้วเป็นแฮตทริกของโจโจ,โจคนที่2ในรอบ3เกมนะครับเหลือรายจริง โอ้ดูครับบอสโกวิสไปที่มาริโอแล้วก็จอดน้ำหนักลูกนี้ลูกนี้หมงยากมากๆเลยนะครับคือโอ้โหมงให้บอลเนี่บกินทิศทางทั้งอันดับแรกเนต้องย้อยข้าบหัวประสิทธิ์ก่อนแล้วก็ต้องทยายงไปตกในมุมที่เสาสองแบบนี้พอดิบพอดีด้วยครับหมดจดมากๆครับลูกนี้สุดยอดเลยโอ้โหสุดๆไปเลยครับเผื่อมองลูกนี้ของโจโจครับต้อง สังหวะลอยตัวกลางอากาศที่ตัวเองลอยไปด้วยนะครับมาเชน่าครับตรงกลางมีสรวัตรกับทีระเทพอยู่ปาดเข้ามาทีรเทพวีโนไทยโอ้โหจบไม่ลงครับโอ้โหนี่เท่ากับว่าบีซียังไม่ตายนะครับช็อตนี้เปานุบิดยาวแล้วครับโอ้โหเป็น3คะแนนของแบงคอกยูไนเต็ด